วันที่พวกผมย้ายเข้ามาอยู่ไซต์งานก่อสร้าง เป็นตึกสูงใจกลางเมืองห้องพักเป็นไม้ชั้นเดียว เรียงกันยาวๆเหมือนหอพักรวม อากาศตอนนั้นร้อนอบอ้าวจนหายใจไม่สะดวก ผมเดินหอบกระเป๋าเข้ามากับเพื่อน3 คน เบียร์เดินนำหน้าพูดไม่หยุด โนห้องพักเหรอว่าเหมือนบ้านร้างเลย หมอกเดินตามหลังสีหน้าไม่ดี กูว่ามันน่ากลัวๆนะเว้ยหมอกบ่นเสียงสั่น พลอยลากกระเป๋าเข้ามาหัวเราะเบาๆ ขี้กลัวอะไรนักหนายังไม่เห็นผีเลย ผมไม่พูดอะไรแค่มองรอบๆห้องไม้เก่า พื้นไม้บางแผ่นยวบตามแรงก้าว กลิ่นอับโชยขึ้นมาเหมือนของเก่าเก็บ เสียงลมพัดผ่านช่องฝาไม้ดังวิววิว ผมรู้สึกใจไม่ค่อยดีตั้งแต่แรกเห็น คืนนั้นพวกเรานั่งกินข้าวกล่องรวมกัน เบียร์ยังคงพูดไม่หยุดทำงานก่อสร้างไม่กลัวหรอก พลอยตอบทันทีกูก็ไม่กลัวผี หมอกนั่งเงียบตักข้าวเข้าปากช้าๆ พอถึงเวลาเข้านอนผมดับไฟ ในห้องเงียบสนิทมีแค่เสียงพัดลมเก่าๆ แต่สักพักเสียงฝีเท้าดังขึ้นบนฝ้าเพดาน ดังเหมือนมีคนเดินไปเดินมา หมอกสะดุ้งเงยหน้ามองขึ้น มึงได้ยินไหม เขาถามเสียงสั่น ผมเงี่ยหูฟังแล้วพยักหน้า เบียร์หัวเราะหนูวิ่งบนฝ้านั่นแหละ เสียงนั้นไม่หยุดเดินวนไปมา ฝุ่นร่วงลงมาเล็กน้อยใส่พื้น พลอยขยับตัวนั่งพิงผนัง มันไม่เหมือนหนูเลยนะเว้ย ผมหยิบไฟฉายส่องขึ้นแต่ไม่เจออะไร เสียงยังคงดังอยู่เหนือหัว หมอกเริ่มตัวสั่นจับแขนผมแน่น กูไม่เอาแล้วกูจะย้ายห้อง เบียร์พยายามปลอบเฮ้ยใจเย็นดิ แต่พลอยกลับพูดไม่ปกติแน่ๆ บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง กลิ่นอับเหมือนแรงขึ้นทุกนาที สุดท้ายเสียงฝีเท้าก็หายไปเอง เหลือแค่เสียงลมพัดลอดช่องไม้ ผมถอนหายใจยาว หมอกยังไม่ปล่อยแขนผม เช้าวันถัดมาพวกเราคุยกันที่หน้าไซต์เบียร์พูดล้อหมอกเมื่อคืนแทบร้องไห้ หมอกทำหน้าบึ้งก็มันไม่ใช่เสียงหนูจริงๆพลอยยิ้มมุมปากกูก็ว่ามันแปลก ตอนบ่ายผมเดินผ่านคนงานแก่ เขาหันมามองแล้วพูดเสียงเรียบ เมื่อคืนได้ยินเสียงแล้วสินะ ผมหยุดกึกหัวใจเต้นแรง เสียงอะไรครับลุงผมถาม ลุงถอนหายใจก็เสียงคนเดินไง แต่ที่นี่ไม่มีใครเดินหรอก ผมยืนอึ้งไม่กล้าพูดต่อ ตกเย็นผมเล่าให้เพื่อนฟัง หมอกทำหน้าซีดทันที เบียร์ยังพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน แต่พลอยจ้องหน้าผมเงียบๆเหมือนคิดอะไรบางอย่าง คืนนั้นผมพยายามนอนเร็ว แต่พอไฟในห้องดับเสียงนั้นกลับมาอีก ฝีเท้าเดินไปเดินมาเหมือนเมื่อคืน แล้วคราวนี้ยังมีเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆตามมา หมอกสะดุ้งลุกพรวดกูได้ยินแล้ว พลอยหันไปทางเพดานเสียงมันอยู่จริงๆ เบียร์ทำท่าจะพูดแต่เงียบไปเฉย ผมขนลุกซู่ใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน เสียงร้องไห้นั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอยู่ใกล้พวกเรามากขึ้นทุกที กลิ่นอับแรงจนแสบจมูก ผมแน่ใจว่ามีบางอย่างอยู่ในห้องนี้จริงๆ เช้าวันนั้นทุกคนตื่นมาหน้าไม่สู้ดี หมอกตาแดงเพราะแทบไม่ได้นอน เบียร์นั่งเงียบผิดปกติไม่พูดล้อเหมือนเคย พลอยจ้องเพดานห้องเหมือนคิดอะไรบางอย่าง เมื่อคืนมึงได้ยินใช่ไหม ผมถาม หมอกตอบทันทีกูได้ยินเต็มๆพลอยพยักหน้าเสียงร้องไห้ผู้หญิงแน่นอนเบียร์ถอนหายใจกูไม่อยากเชื่อแต่ก็ได้ยินบรรยากาศในห้องเงียบอึมครึมกลิ่นอับยังติดอยู่ในอากาศเสียงลมลอดช่องไม้ดังวีดวีดผมขนลุกทั้งที่ยังไม่ค่ำตอนกลางวันพวกเราก็ทำงานตามปกติเสียงสว่านเสียงทุบปูนดังไม่หยุดเหงื่อไหลเต็มตัวจนเหนื่อยแต่ในหัวผมยังคิดถึงเสียงเมื่อคืนพอตกเย็นนั่งกินข้าวกันที่โรงอาหารเบียร์พูดขึ้นกูว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะหมอกรีบเสริมกูบอกแล้วไงแต่แรกพลอยถามแล้วจะทำไงต่อผมเงียบไม่ตอบมองออกไปที่ห้องพักไฟส้มๆส่องกำแพงไม้เก่าๆลมพัดใบไม้กรอบแกรบอยู่แถวหลังห้องใจผมหนักขึ้นทุกนาทีคืนนั้นทุกคนเข้านอนเร็วกว่าปกติผมนอนฟังเสียงพัดลมดังครืดคราดหมอกพลิกตัวไม่หยุดหายใจแรงเบียร์นอนตะแคงหันหลังให้ทุกคนเสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกดังชัดเจนอยู่บนฝ้าเหมือนเมื่อคืนคราวนี้ตามด้วยเสียงสะอื้นชัดกว่าเดิมพลอยสะกิดแขนผมได้ยินไหมผมพยักหน้าช้าๆหมอกคว้าผ้าห่มคลุมหัวทันทีเบียร์ดันลุกขึ้นนั่งพอกันทีกูจะดูให้รู้เรื่องเขาหยิบไฟฉายส่องไปบนฝ้าฝุ่นร่วงลงมาใส่หน้าเบียร์เสียงฝีเท้าหยุดกระทันหัน แล้วเงียบไปชั่วครู่เหลือเพียงเสียงหายใจของพวกเราเองทันใดนั้นไฟทั้งห้องก็ดับมืดสนิทจนมองไม่เห็นอะไรหมอกกรีดร้องกูไม่ไหวแล้วกลิ่นอับแรงขึ้นจนเหมือนมีคนยืนใกล้เสียงผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้นข้างหูเหมือนอยู่ในห้องเดียวกันพลอยพูดเสียงสั่นเธออยู่กับเราแล้วผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวเบียร์ส่องไฟฉายไปรอบห้องแสงสว่างกวาดไปตามผนังแล้วไปหยุดที่มุมห้องทุกคนเงียบกริบเมื่อเห็นเงาผู้หญิงยืนก้มหน้าหมอกกรีดร้องสุดเสียงพลอยยกมือปิดปากตัวเองผมมือสั่นจับไฟฉายแทบหลุดเบียร์หน้าซีดเผือดไปทันทีเสียงร้องไห้ยังคงดังไม่หยุดร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆแต่ทันใดนั้นไฟห้องก็ติดขึ้นอีกครั้งร่างเธอหายไปเหลือแต่ผนังเปล่าๆบรรยากาศหนักอึ้งจนทุกคนหายใจไม่ออกหมอกพูดเสียงสั่นกูไม่เอาแล้วย้ายห้องเถอะเบียร์นั่งนิ่งไม่พูดสักคำพลอยหันมามองผมเธอต้องการอะไรจากเราคืนนั้นไม่มีใครได้นอนจริงๆเสียงไม้ดังเอี๊ยดตลอดทั้งคืนกลิ่นอับยังไม่หายไปไหนใจผมรู้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆเช้าวันต่อมาทุกคนเงียบผิดปกติหมอกไม่พูดแม้แต่คำเดียวเบียร์นั่งกอดแก้วกาแฟเหม่อลอยพลอยยังทำหน้าขรึมไม่พูดเหมือนเมื่อก่อนเมื่อคืนกูเห็นจริงๆเบียร์พูดเสียงแผ่วหมอกพยักหน้าแรงกูเห็นด้วยตาเหมือนกันผมหันไปถามพลอยมึงเห็นไหมพลอยตอบสั้นๆเห็นบรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความกดดันเสียงลมพัดผ่านช่องฝาไม้ดังวิววิวกลิ่นอับยังคงแรงอยู่เหมือนเดิมทุกคนแทบไม่อยากอยู่ต่อตอนสายผมเดินไปถามคนงานแก่ๆลุงที่นี่เคยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าลุงหันมามองหน้าแล้วถอนหายใจ เมื่อคืนได้ยินแล้วสินะ ผมนิ่งไม่ตอบแค่ฟังต่อ หลายปีก่อนมีผู้หญิงตายที่นี่ลุงเล่า เขาเป็นแฟนคนงานคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ในห้อง ไม่มีใครช่วยจนเขาตายไป หัวใจผมเต้นแรงขึ้นทันที แล้วศพเขาอยู่ตรงไหนครับผมถาม ลุงมองไปรอบๆก่อนกระซิบ ก็ในห้องที่พวกเองนอนอยู่นั่นแหละ ผมขนลุกซู่ทันที หมอกที่ยืนฟังอยู่ข้างหลังหน้าซีด เบียร์หันมามองผมเงียบๆ พลอยเม้มปากแน่นไม่พูดอะไร คืนนั้นทุกคนกลับเข้าห้องอย่างไม่เต็มใจ หมอกบ่นตลอดกูไม่อยากนอนแล้ว เบียร์พยายามทำเป็นขำอย่าคิดมากดิ แต่เสียงหัวเราะนั้นสั่นชัดเจน พอไฟในห้องดับลง เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกเหมือนเดิม เดินไปมาบนฝ้าเพดาน แล้วมีเสียงร้องไห้ตามมาติดๆ หมอกคว้าผ้าห่มมาคลุมหัวทันที พลอยนั่งตัวแข็งไม่ขยับ เบียร์กำไฟฉายแน่นแต่ไม่กล้าเปิด ผมหลับตาฟังเสียงด้วยใจสั่น ทันใดนั้นเสียงเล็บขูดผนังดังแกรกๆ ดังลากยาวเหมือนคนขีดอยู่ข้างใน กลิ่นอับแรงจนแทบหายใจไม่ออก หมอกร้องออกมาพอเหอะกูทนไม่ได้แล้ว พลอยหันไปทางผนังเธออยากบอกอะไรใช่ไหม เสียงร้องไห้เงียบลงชั่วครู่ เหลือเพียงเสียงลมพัดลอดเข้ามา ทุกคนเงียบรอฟังต่อ แล้วเสียงผู้หญิงเบาๆก็ดังขึ้น อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว ทุกคนขนลุกพร้อมกัน หมอกแทบจะร้องไห้ออกมา เบียร์พูดเสียงสั่นกูได้ยินจริงๆ พลอยหันมามองผมเธอพูดแบบนี้ทำไม ผมเม้มปากแน่นไม่รู้จะตอบยังไง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด อยู่ๆไฟทั้งห้องก็ติดขึ้นเอง เสียงทั้งหมดเงียบหายไป เหลือแค่พวกเราที่นั่งตัวแข็ง บรรยากาศเงียบกริบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมอกลุกพรวดกูไม่อยู่แล้วกูจะย้ายห้อง เบียร์ดึงแขนไว้ใจเย็นก่อนดิ พลอยพูดเสียงหนัก ถ้าเธอพูดแบบนี้แปลว่ายังติดที่นี่ ผมหายใจแรงแล้วพูดเบาๆ เราคงต้องหาความจริง เช้าวันถัดมาพวกเรานั่งรวมกันเงียบๆ เบียร์ไม่พูดเล่นเหมือนทุกวัน หมอกเอาแต่มองพื้นไม่สบตาใคร พลอยนั่งกอดเข่ามองออกไปนอกหน้าต่าง เมื่อคืนเธอพูดชัดเจนผมเอ่ยขึ้น พลอยพยักหน้าอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว หมอกสะดุ้งกูไม่อยากฟังอีกแล้ว เบียร์ถอนหายใจแล้วเราจะทำไงกัน บรรยากาศในห้องอึมครึม กลิ่นอับยังไม่หายไป เสียงไม้กระดานดังเอียดทุกครั้งที่ขยับ ใจผมหนักจนพูดไม่ออก ตอนสายผมเดินไปหาลุงคนงานแก่ ลุงเรื่องเมื่อคืนคืออะไรครับ ลุงมองหน้าผมนิ่ง พวกเอ็งไม่ควรไปยุ่ง ผมถามต่อผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ลุงถอนหายใจชื่อแอนแฟนคนงานเก่า เขาทะเลาะกับผัวแล้วถูกขังไว้ในห้อง ไม่มีใครช่วยจนเธอตายตรงนั้น หมอกที่ยืนฟังอยู่หน้าซีดเผือด พลอยถามทันทีจริงเหรอลุง ลุงพยักหน้าเบาๆ หลังจากนั้นก็มักมีเสียงร้องไห้ หลายคนย้ายหนีแต่ไม่เคยเล่าออกไป เบียร์ทำหน้าเครียดงั้นก็ไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดา คืนนั้นเรากลับเข้าห้องด้วยความกดดัน หมอกบ่นไม่หยุดกูไม่เอาแล้วนะ พลอยมองขึ้นฟ้าเงียบๆ เบียร์นั่งข้างผมจับไฟฉายแน่น พอไฟในห้องดับลง เสียงฝีเท้าก็กลับมาอีก เดินวนไปมาบนฝ้า คราวนี้เสียงร้องไห้ดังชัดกว่าเดิม หมอกคว้าหมอนปิดหูกูไม่ฟังแล้ว พลอยพูดเสียงหนักแอนเธอต้องการอะไร ทันใดนั้นเสียงเล็บขูดผนังดังแกรกแกรกทุกคนตัวแข็งไม่กล้าขยับ ผมใจเต้นแรงจนเหงื่อซึม เบียร์ส่องไฟฉายไปทั่วห้อง แสงกวาดผ่านผนังแล้วไปหยุดที่มุม เงาผู้หญิงยืนก้มหน้าอยู่ตรงนั้น เสียงสะอื้นดังออกมาชัดเจน พลอยก้าวเข้าไปใกล้ เธอต้องการให้เราช่วยใช่ไหม ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แวบเดียวไฟทั้งห้องก็ดับสนิท หมอกกรีดร้องสุดเสียง เบียร์ดึงแขนผมแน่น กลิ่นอับแรงจนแทบสำลัก เสียงผู้หญิงพูดช้าๆ อย่าทิ้งฉัน ผมหายใจติดขัดไปชั่วขณะ พลอยพูดเสียงสั่นเราจะไม่ทิ้งเธอ ทันใดนั้นไฟก็ติดขึ้นอีกครั้ง ร่างเธอหายไปเหลือเพียงผนังเปล่า บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง หมอกตัวสั่นไม่หยุด เบียร์พูดเสียงแผ่วกูเริ่มกลัวแล้วว่า ผมมองเพื่อนทุกคนแล้วพูดเบาๆ เราต้องหาทางช่วยเธอ เช้าวันต่อมาทุกคนดูอิดโรย หมอกตาแดงเพราะนอนไม่หลับทั้งคืน เบียร์ไม่พูดเล่นเหมือนปกติ พลอยเงียบขรึมกว่าที่เคยเห็น เมื่อคืนเธอพูดอีกแล้วผมเอ่ยขึ้น พลอยพยักหน้าอย่าทิ้งฉัน หมอกส่ายหัวแรงกูไม่อยู่แล้วนะ เบียร์ถามเสียงเครียดแล้วมึงจะไปไหน หมอกตอบทันทีกูจะย้ายออก พลอยหันขวับมึงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ หมอกตะคอกกลับก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันไม่ปกติ ผมนั่งเงียบฟังทุกคำ บรรยากาศในห้องอึมครึม กลิ่นอับยังลอยอยู่ทั่วห้อง เสียงไม้ดังเอียดทุกครั้งที่ใครขยับ หัวใจผมเต้นแรงทุกครั้งที่นึกถึงเมื่อคืน ตอนสายผมไปหาลุงคนงานแก่ ลุงมีวิธีช่วยแอนไหมครับ ลุงถอนหายใจถ้าจะช่วยก็ต้องทำบุญให้ เบียร์ถามเสริมต้องทำยังไงบ้างลุง ต้องหาของที่เป็นของแอนมาเผาลุงตอบ แล้วสวดให้เธอไปสบาย พลอยหันมามองผมทันที หมอกยกมือปัดกูไม่เอาด้วยหรอก ตอนบ่ายเราลองคุยกันอีกครั้ง เบียร์พูดถ้าไม่ทำอะไรมันก็ไม่จบ พลอยเสริมใช่เธอขอความช่วยเหลือชัดเจนแล้ว ผมพยักหน้าเราต้องลองดู คืนนั้นเรากลับเข้าห้องด้วยความระแวง หมอกกอดอกนั่งมุมห้องไม่พูด เบียร์เตรียมไฟฉายไว้ข้างตัว พลอยถือดอกไม้ธูปที่ขอจากลุง พอไฟดับเสียงฝีเท้าก็กลับมา ดังชัดเจนอยู่บนฝ้า คราวนี้เสียงร้องไห้ดังเกือบทั้งห้อง หมอกเอามืออุดหูแน่น พลอยพูดเสียงดังแอนถ้าอยากไปสบายบอกมาเถอะ เสียงเงียบลงชั่วครู่ ตามด้วยเสียงเบาๆ ช่วยฉันด้วย ทุกคนขนลุกไปพร้อมกัน เบียร์หันมามองผมคืนนี้ทำเลยไหม ผมพยักหน้าถ้าได้ของเธอจริงๆ คงช่วยได้ พลอยพึมพำงั้นเราต้องหาของของเธอ หมอกตัวสั่นกูไม่กล้าแตะอะไรหรอก ทันใดนั้นเสียงเคาะจากฝ้าเพดานดังปังๆ ฝุ่นร่วงลงมาใส่พื้น กลิ่นอับแรงจนแสบจมูก เบียร์ชี้ขึ้นเธอบอกให้เราหาแน่ๆ ไฟในห้องวูบไปมาแล้วดับสนิท เสียงผู้หญิงดังชัดเจนกว่าเดิม อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้หมอกร้องออกมากูจะบ้าแล้วผมหายใจแรงจนมือสั่นพลอยหลับตาพนมมือเบียร์กัดฟันแน่นไม่พูดอะไรบรรยากาศในห้องหนาวเย็นจับใจไฟกลับมาติดอีกครั้งทุกอย่างเงียบลงในพริบตาแต่บนพื้นมีเสื้อผู้หญิงเก่าขาดวางอยู่หมอกกรีดร้องมันโผล่มาได้ยังไงผมยกขึ้นดูกลิ่นอับแรงจนแทบอ้วกพลอยพูดเสียงสั่นนี่อาจเป็นของเธอเบียร์พยักหน้าคืนนี้เราต้องทำแล้วผมหันไปบอกทุกคนช่วยเธอให้ไปสบายกันเถอะคืนนั้นเรานั่งล้อมเสื้อเก่าที่เจอบนพื้นกลิ่นอับแรงจนแทบอาเจียนหมอกนั่งกอดเข่ามุมห้องไม่ยอมเข้าใกล้เบียร์มองเสื้อแล้วถอนหายใจแรงนี่คงเป็นของเธอจริงๆพลอยพูดเสียงเบาผมพยักหน้าถ้าใช้ทำพิธีอาจช่วยได้หมอกส่ายหัวแรงกูไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นเบียร์หันไปจ้องแต่มึงก็ได้ยินทุกคืนบรรยากาศในห้องเงียบหนักเสียงลมลอดเข้ามาทางฝาไม้ดังวิววิวกลิ่นอับยังคงแรงไม่หายใจผมเต้นแรงทุกครั้งที่มองเสื้อนั้นตอนเช้าเราเอาเรื่องไปบอกลุงคนงานแก่ลุงทำหน้าเคร่งถ้าเป็นของแอนจริงๆต้องเผาพลอยถามต้องทำยังไงบ้างลุงตั้งธูปดอกไม้แล้วสวดให้เธอลุงตอบเบียร์หันมาพูดกับผมคืนนี้ลองทำดูหมอกส่ายหัวกูไม่อยู่ในห้องแน่ๆผมพูดเสียงเรียบทุกคนต้องอยู่ด้วยกันพลอยยืนยันใช่ต้องครบทุกคนตกค่ำบรรยากาศตึงเครียดกว่าเดิมหมอกเดินตามเข้าห้องอย่างเสียไม่ได้เบียร์จุดไฟฉายวางไว้ใกล้ตัวพลอยจัดธูปกับดอกไม้บนพื้นไม้เมื่อไฟในห้องดับลงเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นทันทีเดินวนไปมาอยู่บนฝ้าตามด้วยเสียงสะอื้นดังชัดเจนพลอยจุดธูปควันลอยฟุ้งกลิ่นควันผสมกับกลิ่นอับจนคลุ้งไปทั้งห้องเธอพูดเสียงหนักแอนถ้าได้ยินเราจะช่วยเธอหมอกเอามือปิดหูตัวสั่นทันใดนั้นเสียงเล็บขูดผนังดังแกรกๆดังลากยาวจนพื้นสะเทือนเบียร์พูดเสียงสั่นเธอมาอยู่กับเราแล้วผมก้มลงพนมมือเงียบๆเงาผู้หญิงปรากฏตรงมุมห้องยืนก้มหน้าร้องไห้พลอยพูดเสียงหนักเราจะเผาเสื้อนี้ให้เธอไปสบายเงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นเสียงสะอื้นเงียบลงทันทีเหลือเพียงเสียงลมพัดลอดฝาไม้ผมค่อยๆวางไฟแช็กลงบนเสื้อเก่าไฟติดขึ้นช้าๆกลิ่นไม่ลอยอบอวนหมอกล้องลั่นกูไม่อยากเห็นแล้วเบียร์จ้องไฟไม่กระพริบตาพลอยหลับตาพนมมือแน่นผมใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออกไฟลุกไหม้เสื้อจนเหลือเถ้าเงาผู้หญิงค่อยๆจางหายไปบรรยากาศในห้องเงียบลงอย่างชัดเจนทุกคนมองหน้ากันโดยไม่พูดอะไรแต่แล้วเสียงเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้งอย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ทุกคนสะดุ้งเฮือกผมหันไปมองพลอยใจผมสั่นแรงกว่าเดิมเช้าวันถัดมาทุกคนหน้าซีดเงียบกริบหมอกไม่ยอมลืมตาจากหมอนเบียร์นั่งกอดหัวเหมือนคิดไม่ตกพลอยมองผมด้วยสายตาหนักใจ เมื่อคืนเราทำแล้วไม่จบผมพูดพลอยพยักหน้าใช่เธอยังอยู่ตรงนี้หมอกตะโกนกูบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งเบียร์ทุบโต๊ะแต่เธอต้องการอะไรสักอย่างบรรยากาศในห้องอึมครึมกลิ่นอับยังคงชัดเหมือนเดิมเสียงลมลอดฝาไม้ดังวิววิวใจผมหนักทุกครั้งที่นึกถึงเสียงเมื่อคืนตอนสายผมไปหาลุงคนงานแก่ลุงทำไมเธอถึงยังไม่ไปลุงถอนหายใจแรงเพราะเธอตายอย่างเจ็บปวดมันไม่ง่ายหรอกพลอยถามทันทีแล้วเราจะช่วยยังไงลุงส่ายหัวบางทีเธออยากให้พวกเอ็งหาความจริงเบียร์ถามความจริงอะไรลุงพูดเบาๆการตายนั้นมันไม่ปกติหมอกหน้าซีดเผือดอย่าบอกนะว่าไม่ใช่อุบัติเหตุลุงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าผมใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทันพลอยกัดฟันงั้นเราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นตกเย็นเรานั่งรวมตัวหน้าห้องหมอกพูดเสียงสั่นกูไม่อยากไปต่อแล้วนะเบียร์สวนทันทีแต่มึงก็ได้ยินทุกคืนผมพูดเสียงหนักคืนนี้ต้องลองอีกค่ำคืนนั้นไฟในไซต์เริ่มดับเป็นช่วงๆลมแรงจนเสียงสังกะสีดังแกรงแกรงกลิ่นดินชื้นโชยเข้ามาทุกคนมองหน้ากันโดยไม่พูดเสียงฝีเท้ากลับมาบนฝ้าดังถี่และหนักกว่าทุกคืนตามด้วยเสียงสะอื้นดังรอบห้องหมอกกรีดร้องกูไม่ไหวแล้วพลอยพูดเสียงดังแอนเธอต้องการอะไรเงาผู้หญิงปรากฏตรงมุมห้องอีกครั้งก้มหน้าไหลสั่นสะอื้นเบียร์ส่องไฟฉายไปเต็มๆเงานั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆเสียงผู้หญิงดังออกมาช่วยหาคนที่ทำกับฉันทุกคนขนลุกทันทีผมหายใจแรงใครทำเธอแต่เงานั้นหายไปกระทันหันเหลือเพียงความเงียบเต็มห้องหมอกนั่งตัวแข็งเหงื่อท่วมหน้าพลอยมองผมตาแข็งเธอถูกฆ่าใช่ไหมบรรยากาศหนาวเย็นกว่าทุกครั้งเบียร์กำหมัดแน่นงั้นเราต้องหาความจริงหมอกส่ายหัวกูจะไม่อยู่แล้วนะผมพูดช้าๆถ้าไม่ช่วยเธอเธอจะตามเราไปตลอดเช้าวันใหม่ทุกคนสีหน้าเครียดจัดหมอกไม่ยอมลุกจากเตียงเบียร์นั่งเงียบสูบบุหรี่ไม่พูดอะไรพลอยกอดอกมองผมเหมือนรอคำตอบเมื่อคืนได้ยินกันชัดแล้วใช่ไหมผมถามพลอยพยักหน้าเธอบอกให้หาคนทำเบียร์ถอนหายใจแรงงั้นไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆหมอกโวยกูบอกแล้วอย่าไปยุ่งบรรยากาศในห้องหนักอึ้งกลิ่นอับยังแรงเหมือนทุกวันเสียงลมลอดฝาไม้ดังวีดวีดหัวใจผมเต้นแรงไม่เป็นจังหวะตอนสายเราไปหาลุงคนงานแก่เบียร์ถามทันทีลุงรู้ใช่ไหมว่าใครทำลุงเม้มปากเงียบพักใหญ่ก่อนจะตอบเสียงเบาคนงานรุ่นก่อนนี่แหละพลอยขยับเข้าใกล้ใครกันแน่ลุงลุงถอนหายใจยาวแฟนของแอนเองเขาล็อกห้องไม่ให้ใครช่วยจนเธอร้องไห้ตายอย่างทรมานทุกคนเงียบสนิทหมอกหน้าซีดเหงื่อท่วมเบียร์กำหมัดแน่นจนเส้นเลือดขึ้นผมหายใจติดขัดทันทีแล้วเขาหายไปไหนผมถามลุงตอบหลังงานศพก็หายไปเลยพลอยพูดเสียงหนักงั้นเราต้องหาทางทำบุญให้เธอเบียร์เสริมแล้วเปิดเผยความจริงตกเย็นเรากลับมาที่ห้องอีกครั้งหมอกไม่อยากเข้าแต่ก็จำใจ พลอยจัดธูปดอกไม้บนพื้น เบียร์เตรียมไฟฉายวางใกล้ตัว ไฟในห้องดับลงกระทันหัน เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นบนฝ้า ตามด้วยเสียงร้องไห้สะอื้น บรรยากาศหนาวเย็นจนขนลุก พลอยพูดเสียงดังแอนเรารู้แล้วว่าใครทำ เงาผู้หญิงปรากฏตรงมุมห้อง ยืนก้มหน้าร้องไห้ไม่หยุด เบียร์ส่องไฟไปเต็มๆ เสียงผู้หญิงดังขึ้นอีกครั้ง เขาทำให้ฉันตายช่วยบอกความจริงด้วย หมอกล้องให้ออกมาพอเหอะกูทนไม่ได้แล้ว ผมใจเต้นแรงจนมือสั่น พลอยพนมมือเราจะทำบุญให้เธอ เบียร์พยักหน้าแรงแล้วเราจะเล่าเรื่องนี้ต่อไป เงานั้นค่อยๆเงยหน้ามองเรา แล้วหายวับไปต่อหน้า ไฟกลับมาติดทั้งห้อง กลิ่นอับเบาลงเล็กน้อย แต่บรรยากาศยังหนาวเย็นจับใจ ผมพูดเบาๆ คืนนี้เธอบอกชัดแล้วว่าต้องการความจริง เช้าวันนั้นทุกคนดูอิดโรย หมอกไม่ยอมลุกจากเตียง เบียร์นั่งก้มหน้าเงียบผิดปกติ พลอยมองผมเหมือนรอให้ตัดสินใจ เราจะหยุดไหม ผมถามเสียงเรียบ หมอกตอบทันทีกูหยุดกูไม่เอาแล้ว เบียร์เงยหน้าขึ้นแต่เธอขอความจริง พลอยพูดหนักแน่นใช่เราต้องทำให้จบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน กลิ่นอับยังติดอยู่ทั่วห้อง เสียงลมลอดฝาไม้ดังหวิววิว ใจผมหนักทุกครั้งที่นึกถึงคำเมื่อคืน ตอนสายผมไปหาลุงคนงานแก่ ลุงถ้าเราจะช่วยเธอจริงๆต้องทำไง ลุงนิ่งไปพักหนึ่งแล้วตอบ ต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนในไซต์รู้ พลอยถามเพื่อให้ทุกคนรับรู้ความจริงใช่ไหม ลุงพยักหน้าใช่ความจริงจะปลดปล่อยเธอ เบียร์พูดเสียงหนักงั้นคืนนี้เราจะพูดต่อหน้าเธอ หมอกส่ายหัวแรงกูไม่อยู่แน่ๆ ตกเย็นพวกเรานั่งรวมกันเงียบๆ เสียงคนงานด้านนอกยังดังวุ่นวาย แต่ในห้องกลับเงียบจนได้ยินเสียงหายใจ ผมตัดสินใจพูดคืนนี้เราต้องเจอเธออีกครั้ง ค่ำคืนนั้นไฟในห้องดับเอง เสียงฝีเท้ากลับมาบนฝ้าเพดาน ตามด้วยเสียงร้องไห้สะอื้นชัดเจน กลิ่นอับแรงจนแทบหายใจไม่ออก พลอยยกมือพนมแอนเรารู้ความจริงแล้ว เงาผู้หญิงปรากฏตรงมุมห้อง ยืนก้มหน้าร้องไห้เหมือนทุกครั้ง เบียร์พูดเสียงดังคนที่ทำคือนายของเธอ เสียงสะอื้นเงียบไปชั่วครู่ ตามด้วยเสียงเบาๆขอบคุณ ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วจางหายไปต่อหน้าทุกคน บรรยากาศในห้องเงียบสนิท กลิ่นอับหายไปอย่างชัดเจน หมอกหายใจแรงเหมือนยกภูเขาออก พลอยพูดเบาๆ เธอไปแล้วจริงๆ เบียร์ยังนั่งนิ่งเหม่อลอย ผมพึมพำนี่คงเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย ทุกคนหันมามองหน้ากัน น้ำตาคลอแต่โล่งใจพร้อมกัน เช้าวันต่อมาทุกอย่างเงียบปกติ ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงร้องไห้ บรรยากาศในห้องเบาขึ้น กลิ่นอับที่เคยแรงหายไปหมด เบียร์พูดเสียงเรียบจบสักที หมอกยิ้มครั้งแรกหลังหลายวัน พลอยหันมาหาผมเราทำสำเร็จแล้ว ผมถอนหายใจยาวรู้ว่าเรื่องนี้ปิดฉากจริงๆ ขอบคุณที่ฟังเรื่องหลอนจนจบไปกับพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอฟังเรื่องใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมเล่า ทุกคืนเราจะมีเรื่องจริงชวนขนหัวลุก ถ้าเคยเจอเรื่องคล้ายนี้เล่าให้เราฟัง แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับความหลอนต่อไป